สวัสดีครับ อยู่กับช่อง FC Audio ครับผมวันนี้ก็สิพามาเบิ่งการคัด อี คิว นะครับ ซึ่งมีคอมเมนต์ใน YouTube มาว่าสอนคัด อี คิว สองสองสามหนึ่ง แน่นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้จัดไปนะครับ แต่ว่าผมบ่มี อี คิว สองสองสามหนึ่ง นะครับมื้อนี้ผมสิเอา อี คิว ในตัวคอร์ดดิจิตอลนะครับ เป็นตัวแนะนำนะครับ แล้วก็สิเอานี่นะครับ เขียนมาทั้งหมดสามสิบเอ็ดก้านแล้วนะครับ แนะนำคร่าวๆนะครับ ว่ายกก้านใดสิเป็นเสียงใดนะครับ แล้วก็มาเบิ่งใน อี คิว อี คิว ในตัวคอร์ดดิจิตอลนะครับ แล้วก็สิเปิดเสียงให้ฟังว่าว่าจะเป็นเสียงใดนะครับ แล้วก็สิแนะนำว่าต้องคัด อี คิว ประมาณแบบใดนะครับ อี คิว มันบ่ตายตัวอยู่แล้วนะครับก็สิประมาณนี้นะครับ หลักๆ มาเบิ่งที่การ อี คิว ก่อนเลยนะครับ จากซ้ายสุดไปหาขวาสุดเนี่ยนะครับ มันเป็นเสียงหยังแน่นะครับ ช่วงแรกก็สิเป็นเบสนะครับ มาฮอดประมาณหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ ก็สิเป็นเบสไล่มาเรื่อยๆนะครับ ยี่สิบเอ็ด สามสิบเอ็ด สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ แปดสิบ ร้อย ร้อยยี่สิบห้า ร้อยหกสิบ ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับ จากหนึ่งร้อยหกสิบฮอดประมาณแปดร้อยนะครับสิเป็นกลางเบสนะครับ อ่า นะครับสิเป็น mid low หรือว่ากลางเบสนั่นเองนะครับ กับประมาณ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ สามร้อยสิบห้า สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อยสามสิบ แปดร้อย นะครับ อันนี้ก็สิเป็นคร่าวๆที่ผมเขียนให้เบิ่งนะครับ ต่อมาจาก แปดร้อย นะครับ ก็สิเป็น หนึ่ง เค หนึ่งจุดสองห้า เค นะครับ หนึ่งจุดหก เค นะครับ สอง เค สองจุดห้า เค สามจุดหนึ่งห้า เค ตรงนี้ก็สิเป็นเสียงกลางสิเป็นเสียงกลางเพียวๆเลยนะครับ ต่อมาจาก สามจุดหนึ่งห้า เค นะครับ ก็สิเป็น สี่ เค ห้า เค หกจุดสาม เค แปด เค นะครับ สิบ เค และ สิบสองจุดห้า เค ตรงนี้สิเป็นกลางแหลมแล้วนะครับ เริ่มสิเป็นกลางแหลมแล้วนะครับ การประมาณนี้นะครับ แล้วก็จาก สิบสอง เค มานะครับ มา สิบหก เค มา ยี่สิบ เค นะครับ ตรงนี้จาก สิบสอง เค มาสิเป็นเป็นแหลมแล้วนะครับ เป็นแหลมเพียวๆแล้ว ตรงนี้ก็สิเป็นกลางแหลมนะครับ กลางปนแหลมนะครับ จากช่วงนี้มามันสิเป็นกลางปนแหลมนะครับ ใน สามสิบเอ็ด ก้านนะครับสำหรับการ อี คิว สามสิบเอ็ด ก้านก็สิประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับ อันนี้เป็นคร่าวๆเฮ็ดกราฟให้เบิ่งคร่าวๆซื่อนะครับส่วนว่าอยากยกเสียงกลางก็อยู่ประมาณนี้แหละนะครับ จากหาหกร้อยมานี่แหละครับหาหกร้อยมา มันบ่ตายตัวนะครับบ่ได้ตายตัวว่าก้านนี้สิเป็นเสียงกลางฮอดนี้นะครับ แล้วแต่เฮานะครับ แล้วแต่ตู้นำนะครับ บางตู้ก็ตอบสนองเสียงกลางมาฮอดหกร้อยมาฮอดห้าร้อย สี่ร้อยนะครับ บางตู้ก็ตอบสนองเสียงกลางยันฟังแหลมมาฮอด สี่ เค ห้า เค นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ดอกแล้วแต่ตู้นะครับบ่ได้ fix ตายตัวนะครับ ตรงนี้ บางตู้แหลมก็บ่ได้ fix จาก สิบสอง เค ไปนะครับ อาจจะถอยมาถึง แปด เค หก เค ห้า เค สี่ เค สาม เค นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ดอกแหลมแล้วแต่ความถี่ของแหลมคือกัน เสียงเบสก็คือกันนะครับบ่ได้ fix ตายตัวอยู่ที่ฮอดหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ มันอาจจะมาถึง สองร้อย สองร้อยห้าสิบ ก็ได้นะครับ ช่วงความชันของกราฟนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ตู้แล้วแต่ความถี่คือกันนะครับ เพราะว่า อี คิว เนี่ยคัดได้แบบบ่ตายตัวทั้งทั้ง สามสิบเอ็ด band นะครับ อยากยกหม่องใดเสียงหม่องใดนะครับ ตู้นี่สิดังบ่คือกันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า ดอกลำโพงนะครับของแต่ละเจ้าก็บ่คือกันนะครับ อุปกรณ์แต่ละหม่องบ่คือกันสายสัญญาณบ่คือกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วยกแต่ละหม่องเสียงบ่คือกันอยู่แล้วนะครับมื้อนี้ก็สิมาแนะนำคร่าวๆว่า อ่านี่แหละนะครับ กราฟของ อี คิว ก็ประมาณนี้คร่าวๆคร่าวๆนะครับ อาจจะยกเลยมา หรืออาจจะ เพิ่มมองหันมองนี้อันนั้นอันนั้นก็แล้วแต่ นะครับ โดยที่มื้อนี้ผมสิเอาคอร์ดดิจิตอลนะครับ อี คิว จากคอร์ดดิจิตอลลองให้ฟัง มื้อนี้ผมต่อเป็น full range นะครับ ใส่เสียงกลางใบเดียวเลยนะครับ เป็น full range เลยนะครับ เพื่อว่าสิยกให้เบิ่งว่า ความถี่นี่ยกขึ้นแล้วมันสิเป็นเสียงประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าสิบ่แนะนำให้คัดไว้ตายตัวนะครับ อันนี้ไปคัดเอานะครับ แล้วแต่เครื่องแล้วแต่ตู้นะครับ โดยที่สิใส่คอร์ดดิจิตอลนะครับ ใส่ อี คิว จากคอร์ดดิจิตอลนะครับ ก็มีตั้งแต่สามสิบเอ็ด band คือกัน ต่างกันจากอนาล็อก เพียงแต่ว่ามันเป็นดิจิตอลเฉยๆนะครับมื้อนี้คือใส่แต่ อี คิว นะครับบ่ได้ตัดคอร์ดนะครับ จาก mix มาเข้าคอร์ดนะครับ ใส่แต่ตัว อี คิว แล้วก็เข้า power ไปออกตู้เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันเบิ่งนะครับ เดี๋ยวสิพายกเบิ่งว่าความถี่นี่ยกขึ้นแล้วมันดังแบบนี้นะครับ ความถี่นี่เอาลงแล้วเอาขึ้นแล้วมันดังแบบนี้นะครับ โอเค โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เปิดเพลงมาแล้วนะครับ ตอนนี้ตัวนี้เป็น full range อยู่นะครับบ่ได้ตัดคอร์ดนะครับ นี่คอร์ดปล่อยตรงเลยนะครับ ออกมา power เลยใส่แต่ตอนนี้ใส่แต่ อี คิว นะครับ เดี๋ยวสิคัดมาให้ฟังเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่แรกๆจนมาฮอดช่วงท้ายๆเลย นะครับ แล้วก็สิแนะนำคร่าวๆนะครับ ว่าช่วงใดควรเอาลงช่วงใดควรเอาขึ้นนะครับ แต่ว่าก็บ่ได้ตายตัวนะครับ เดี๋ยวสิปล่อยเสียงมาจักหน่อยนะครับ อ่า มาเริ่มที่สามสิบเอ็ดเลยนะครับ เอาไกลๆหน่อย สามสิบเอ็ดนะครับ นี่นี่ความถี่สิขึ้นอยู่หม้องนี้นะครับ นี่เป็นการแรกเลยนะครับ บ่มีบ่มีผลนะครับ เพราะว่าตอนนี้ต่อเป็น full range อยู่ ถ้าต่อตู้เบสก็อาจจะมีผลแหน่หน่อยนะครับ แต่ก็สิบ่มีผลหลาย ส่วนมาก จาก สี่สิบ ลงมานะครับเฮาสิ low cut เลยนะครับ ดึงลงเลยนะครับ สี่สิบก็บ่มีผลนะครับ ยกขึ้นก็บ่มีผลนะครับ นี่ นี่คือความถี่นะครับ แต่ว่ามาห้าสิบเริ่มมีผลแล้วนะครับ นี่ เริ่มตึบตึบมาแน่นะครับ เอาก็ ยกยกเบิ่งนะครับ แนะนำแนะนำยกเบิ่งอย่างสี่มาหกสิบสามก็เริ่มเป็นกระเดื่องนะครับ สิได้ยิน สิได้ยินเสียงกระเดื่องเริ่มมานะครับ อ่าหกสิบแปดสิบนี่สิเป็นหัวกระเดื่องนะครับ มาแปดสิบนะครับ นี่ความถี่แปดสิบนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมสิยกนะครับ ยกแปดสิบ นี่เริ่มสิเป็นกระเดื่องนะครับ อ่า เอาสิลดสิบวกกันแล้วแต่เฮานะครับ ที่นี่มาร้อยนะครับ ร้อยสิเริ่มเป็นออกมาจากกระเดื่องแล้วก็เบียดซ้ายนะครับ นี่นะครับ ฟังเสียงสิเป็นช่วงเบียดซ้ายเริ่มมาแน่แล้วนะครับ มาร้อยยี่สิบห้าเริ่มเป็นเบสไซส์ นี่ครับตึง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 มาแล้วนะครับ แนะนำไปยกเบิ้งแบบนี้นะครับ ว่าสิเป็น อี คิว อนาล็อกหรือดิจิตอลนะครับถ้าก็ยกฟังแบบนี้นะครับเราสิได้รู้ว่าเสียงนี้นะครับ เสียงนี้มันอยู่หม่องนี้นะครับอ่าถ้าเวลาเราเปิดเพลงแล้วเสียงใดมันเกินเสียงใดมันมันหลายนะครับเราก็สิได้ลดถึกหม่องนะครับ อันนี้ร้อยยี่สิบห้าพันนะครับ ต่อมาสิเป็นร้อยหกสิบนะครับนี่ร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบก็เริ่มสิเป็นเบิร์ดเบิร์ดเบสแล้วนะครับสิเป็นกลางเบสนะครับ นี่นะครับ เริ่มสิตุ๊บตุ๊บออกเสียงกลางแล้วนะครับ อ่าเมื่อกี้ถึงร้อยหกสิบแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับ ทีนี้เราสิไปความถี่ต่อไปนะครับ มาที่สองร้อยนะครับ นี่คือเสียงของสองร้อยนะครับ ก็สิเป็นบุ้ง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 จักหน่อยนะครับอ่า มาสองร้อยห้าสิบนะครับ ช่วงนี้ก็สิเป็นกลางเบสนะครับ มันสิอยู่ช่วงของกลางเบสอยู่นะครับ นี่นะครับ สามร้อยสิบห้านะครับ นี่นะครับสิปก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 นะครับช่วงนี้ มาถึงห้าร้อยนะครับ ห้าร้อยก็สิเป็นช่วง ออกสีว่องๆจักหน่อยนะครับดังคือฮ้อนนะครับ อันนี้ก็ลองยกเบิ้งนะครับ หกร้อยสามสิบนะครับ อันนี้ก็ยังอยู่ในช่วงกลางเบสอยู่นะครับ เสียงก็สิเป็น ออกว่องๆจักหน่อยนะครับ แปดร้อยนะครับตัวนี้สิเป็นตัวสุดกลางเบสแล้วนะครับ เสียงสีกลมๆนะครับเสียงกลางสีกลมๆจักหน่อยนะครับ เอาลงนะครับ ความถี่นี่ก็สิหายไปนะครับ มาที่ หนึ่ง เค นะครับ หนึ่ง เค สิเป็นเสียงกลางแล้วนะครับ นี่ครับสิเป็นช่วงเสียงกลางเพียวๆเลยนะครับ มาที่ หนึ่งจุดหก นะครับ ตอนนี้มาถึง สอง เค นะครับ สอง เค นี่เริ่มสีมาทั้งเสียงออกสีเป็นกลางแหลมจักหน่อยแล้วนะครับ สองจุดห้าศูนย์ นะครับ สองจุดห้า เค นะครับ อันนี้ สามจุดหนึ่งห้า นะครับ อ่า เริ่มสิไปเป็นกลางแหลมแล้วนะครับ เลยมาทางแหลมแล้ว สี่ เค นะครับ เริ่มสิเป็น เริ่มสิมาทางแหลมแล้วสิเป็นกลางแหลมแล้วนะครับ อ่า เริ่มสิเป็นแหลมแล้วครับที่นี่ นะครับ อยู่ช่วงหา เค แล้วนะครับ มาหา เค แล้ว ที่นี่มา หก เค สามสิบ นะครับ เริ่มสิเป็นแหลมแข็งๆแล้ว มา แปด เค นะครับ เริ่มสิสิบสิบจังน้อยแล้วนะครับ ช่วงนี้สิเขามาเป็นเสียงแหลมแล้ว นี่นะครับ มา สิบ เค นะครับ สิบ เค นี่สิเป็นเสียงแหลมแล้วนะครับ มาทางแหลมแล้ว ปลายแหลมแล้วนะครับ สิบสอง เค สิบสองจุดห้า นี่สิเป็นเริ่มเป็นแหลม สิบ สิบแล้วนะครับ การสุดท้ายนะครับ สิบหก เค นี่สิบ สิบแล้วนะครับ แต่ว่า อี คิว อนาล็อกมันสิถึงประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ เค นะครับ มันสิมีต่อมาอีกแต่อันนี้เป็นดิจิตอลนะครับ หูเฮาก็ได้ยินถึงประมาณ สิบหก สิบแปด เค ประมาณนี้นะครับ ประมาณ ถึง สิบแปด เค นะครับ ยี่สิบ เค ไปก็เริ่มสิบ่ได้ยินแล้วนะครับ หูของคนนะครับ ถ้าคัดถึงประมาณ สิบหก นี่แหละนะครับ อ่า เดี๋ยวผมสิคัดให้เบิ่งนะครับ ว่าตู้ผมเนี่ยมันตอบสนองประมาณใดนะครับ คัด อี คิว แล้วเสียงสิเปลี่ยนบ่โอเคมาเบิ่งกันครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็คัด อี คิว เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือ อี คิว ที่ผมคัดใส่กับตู้ผมนะครับ อันนี้คือคร่าวๆนะครับ คัดประมาณนี้แหละ ไอ้พวกนี้ครับ บ่ต้องลงก็ได้นะครับ ตอนนี้มันเป็น full range อยู่ นะครับ ผู้ลงให้เบิ่งคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวมาฟังตอนที่ว่านั้นได้คัด อี คิว นะครับ นี่คือตอนนั้นได้คัด อี คิว นะครับ อ่า เดี๋ยวไปฟังตอนที่คัด อี คิว แล้วนะครับ เดี๋ยวไปตอนที่ท่านได้คัดนะครับ อันนี้ท่านได้คัดนะครับ เดี๋ยวฟังตอนที่คัดแล้วครับ สิสังเกตได้ว่าช่วงความถี่ที่มันหกหูนะครับช่วงความถี่ที่มัน แย่หูช่วงความถี่ที่มันเฮาบ่มักนะครับก็เสียหายไปนะครับ เสียงก็สิ ได้ตามที่เฮามักหลายขึ้นนะครับการที่เฮาคัด อี คิว นะครับ คัด อี คิว นี่บ่มีบ่มีการที่เป็นคัดแบบตายตัวบ่มีสูตรตายตัวนะครับ เอาการ อี คิว คัดแบบนี้นะครับไปใส่กับเคียงอื่นกับกระดังบ่ดีนะครับเพราะว่าอันนี้มันสิเป็น อี คิว สำหรับ ตู้ของผมมันอาจจะตอบสนองประมาณนี้นะครับ อันนี้ถ้าได้คัดนะครับ คัดแล้วก็เสียงสะอาดขึ้นเลยนะครับ บ่มีสูตรตายตัวนะครับสำหรับการคัด อี คิว นะครับที่แนะนำเลยนะครับสำหรับ พี พี ที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ บ่บ่มีบ่มีตายตัวนะครับสิคัดสิยกหม่องใดสิเอาลงหม่องใดก็ได้นะครับ อยู่ที่ตู้อยู่ที่ความถี่ของดอกนะครับว่าตอบสนองความถี่ประมาณใดนะครับมันให้ความถี่ประมาณใดนะครับ อ่า ก็สิประมาณนี้นะครับสำหรับการคัด อี คิว ทั้งสามสิบเอ็ดแบบนะครับ เท่ากับยกหาเบิ้งนะครับถ้าเป็น อี คิว หน้าล็อกนะครับยกฟังเบิ้งนะครับตอนแรกก็เปิดฟังแบบนี้ก่อนนะครับเปิดเพียวๆก่อนเลยนะครับเข้า อี คิว แล้วก็ออกมา power เลยนะครับ เท่ากับยกฟังเบิ้งนะครับว่าความถี่นี่อยู่หม่องใดความถี่นี่อยู่หม่องใดนะครับ พอได้แล้วเราก็เปิดเพลงที่เรามักก็ได้นะครับ เศร้าดีๆจักหน่อยนะครับพอเปิดแล้วปุ๊บนะครับ พอเปิดแล้วปุ๊บนะครับ เราก็ลองคัด อี คิว เบิ่งนะครับคัดในแบบที่เรามักเสียงที่เรามักนะครับ อ่าพอได้แล้วเราก็สิสิได้เสียงที่เรามักแบบนี้นะครับเสียงก็สิดีขึ้น นะครับเดี๋ยวพาฟังอีกเทื่อนึง อันนี้คัดแล้วนะครับอันนี้ท่านได้คัด อันนี้คัดแล้วนะครับสังเกตว่าแหลมก็สิมากกว่าเก่านะครับช่วงความถี่ที่มัน ตุบตุบตับตับนะครับก็สิหายไปนะครับช่วงความถี่ที่มันบาดหูก็สิหายไปนะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมก็เฮ็ดเป็นตัวอย่างคร่าวๆซื่อนะครับตัวนี้นะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับนี่ สำหรับการ อี คิว นะครับก็สิเป็นช่วงประมาณนี้แหละนะครับนี่ สิมีเบสช่วงกลางเบสนะครับช่วง mid low นะครับช่วงเสียงกลางนะครับ มาช่วงกลางแหลมแล้วก็สิเป็นแหลมนะครับก็ไล่มาจากทางซ้ายมาแบบนี้นะครับก็มีแค่นี้นะครับ อันนั้นก็ไปลองใส่กันเบิ่งนะครับแต่ว่าอันนี้มาสอนคัด อี คิว คร่าวๆนะครับบ่ต้องไปคัดเป็นรูปภูเขาบ่ต้องไปคัดโค้งเป็นปีกนกไว้นะครับเฮาคัดตามเฮาเลยนะครับเห็นบ่นี่นะครับ กราฟ อี คิว ผมที่คัดแล้วมันเป็นสีนะครับบ่มันบ่เป็นรูปอีหยังบุนะครับ บ่มีรูปตายตัวนะครับนี่ ผู้ลางคนคัดโค้งไว้เป็นปีกนกนะครับผู้ลางคนคัดเป็นภูเขาไว้ จักความถี่ได้ขึ้นความถี่ได้ลงนะครับ เปิดกับเสียงมันก็ อาจจะบ่บ่ดีเท่าที่ควรนะครับ แต่ผู้เขาเจ้ามักแบบนั้นเขาเจ้าก็มักนะครับ เอาเป็นว่า อี คิว นี่นะครับ สอนคัดแน่นะครับ ผมสิบอกว่าบ่มีตายตัวนะครับ แนะนำว่าไปลองคัดเบิงไปลองยกเบิงทีละการทีละการเปิดเพลงแบบผมเนี่ยนะครับ เปิดเพียวๆนะครับ เขา อี คิว แล้วก็ออกมา power นะครับ เขา mix ออกมา อี คิว มา power ก็ได้ หรือเขา อี คิว แล้วก็ออก power ได้นะครับ แล้วก็ยกเบิงยกยกไปทีละการคือผมเฮ็ดผ้าเฮ็ดเมื่อกี้นะครับ เขาสิได้รู้ว่าเสียงนี้อยู่หม่องนี้เสียงนี้อยู่หม่องนี้เสียงนี้อยู่หม่องนี้นะครับพอเรารู้แล้วเราก็เปิดเพลงขึ้นมา แล้วเราก็ลองคัดเบิ่งครับทีนี้ยกหรือดึงลงคือผมเฮ็ดนี่นะครับ แต่ก็สิได้เราสิได้เสียงที่เรามักเลยนะครับ อี คิว นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้นะครับ นี่ ผมบ่มี อี คิว อนาล็อกเฮ็ดให้เบิ่งนะครับวันนี้มีแต่ อี คิว ที่เป็นดิจิตอลนะครับในคอร์สนะครับ ก็คงฝากพี่ๆนะครับ ชาวเครื่องเสียงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง FC Audio นำนะครับ คลิปนี้ก็เฮ็ดขึ้นมาเพื่อพี่ๆมือใหม่นะครับ ที่เพิ่นสอบถามเข้ามานะครับ พี่ๆที่เป็นแล้วก็ กดผ่านไปได้เลยนะครับ เอานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ